ก็เริ่มต้นปีใหม่ด้วยการสานต่อเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คงต้องเรียกว่ายังไม่จบ แต่จะไปจบในตอนหน้ากันแทน เนื้อหาในช่วงนี้ทางเว็บ Official ก็บอกกันว่า เป็นการขึ้นบทที่ สาม ของเรื่อง ที่จะใช้ชื่อว่ารื้อถอนเรนคินอะคาเดมี่และเปิดปีใหม่กันทั้งที แถมเนื้อเรื่องช่วงใหม่กันด้วย เพลงเปิดก็เลยมีการเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ได้วงโฟลมาทำการ collab ด้วยนะครับ ผมว่ารอบนี้จากเพลงฟิฟิลกันดั้มกลายเป็นกันดั้มผสมนารูโตะกันไปเลย ทีนี้ในเพลงเปิดเวอร์ชั่นใหม่ เราก็จะได้เห็นทั้ง KAMEN RIDER GOTCHARD มาเจดและวาวราดมาโชว์ตัวพร้อมกันเลย ก็น่าจะเป็นการบอกว่าเรื่องราวถัดจากนี้ก็จะเน้นกันที่ สาม คนนี้กันเต็มๆ หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเปิดตัวละครใหม่กันมาแล้ว แบบนี้ก็จะไม่ลุ้นกันหรือเปล่า ทางทีมงานก็บอกกันว่า แม้ตัวละครใหม่จะถูกเปิดเผยออกมากันแล้ว แต่พวกเขาจะทำให้เนื้อเรื่องออกมากันแบบคาดเดาไม่ได้ ซึ่งต่อจากนี้เรื่องราวก็จะถูกเร่งเครื่องมากยิ่งขึ้นไปอีกสำหรับเนื้อหาของตอนนี้กับ GOTCHARD เดเบรกที่ก็ยังมาแสดงความเทพกันเช่นเคย ซึ่งนอกจากความเทพแล้ว เขาก็ยังมาบอกโฮทาโร่ถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกันด้วย ในส่วนข้อมูลอื่นๆ ของ GOTCHARD เดเบรกที่ตอนนี้เปิดเผยมาแล้วก็คือ ให้เสียงโดยคุณไดโกะหนึ่งในสมาชิกวงเบรกเกอร์สผู้เคยรับบทไทกะหนึ่งในร่างสถิตของอุลตร้าแมนซีโร่ก็เรียกว่าตามที่คนดูคาดเดากันไว้เลยนะครับ คนที่ฟังออกก็เก่งกันจริงๆสำหรับชื่อของตัวละครนี้ อันนี้ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันแล้วล่ะ แต่ก็เป็นการยืนยันจากเว็บ Official กันอีกที นั่นก็คือร่างปกติของ GOTCHARD เดเบรกก็จะมีชื่อว่า KAMEN RIDER GOTCHARD เดเบรก สตีมฮอปเปอร์แต่ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นโหมดต่อสู้ ติดตั้ง Gotchard Igniter ที่จะมีผ้าคลุมเพิ่มมา ก็จะกลายเป็น KAMEN RIDER ไฟเออร์ GOTCHARD เดเบรก สตีมฮอปเปอร์แม้ในตอนนี้ในเรื่องก็ยังไม่มีการเปิดเผยอะไรออกมา แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่ทำเอาหลายๆคนเอะใจ ก็คือตอนที่ GOTCHARD เดเบรกได้พบกับรินเนะเขาได้พูดว่าไม่เป็นไรใช่ไหมคูโด รินเนะที่ก็จะมีการเว้นวรรคระหว่างนามสกุลกับชื่อ เอาไว้นานกันระดับหนึ่ง ทีนี้ตัวละครหลักในเรื่องที่เรียกรินเนะว่าคูโดก็จะมีโฮทาโร่ก็เลยทำให้คนดูหลายๆคนต่างคาดเดากันไปว่า GOTCHARD เดเบรกเนี่ยก็น่าจะเป็นโฮทาโร่จากอนาคตกันแน่ๆ ที่เติมชื่อต่อท้ายก็เพื่อให้รินเนะจับได้ว่าคือตัวเอง ข้อสังเกตอื่นๆ ที่ออกมาในตอนนี้ก็คือ GOTCHARD เดเบรกนั้นรู้อนาคตและสามารถเดินทางข้ามเวลาได้ด้วยการ์ดไทม์ลอร์ดอันนี้เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เห็นกันในตอนหน้า ก็เลยทำให้คำว่าโฮทาโร่จากอนาคตติดเทรนด์บนทวิตของญี่ปุ่นกันอยู่แป๊บหนึ่ง แต่ผมเองก็ติดใจอยู่แค่เรื่องเดียว ก็คือ GOTCHARD เดเบรกมักจะใช้คำพูดที่ให้ผู้ฟังต้องทำการตัดสินใจ อย่างเช่นจะปล่อยให้ฉันจัดการหรือจะคว้าอนาคตมาด้วยมือของตนเองว่ากันตรงๆก็คือมีความมั่นใจแบบเกินพิกัดซึ่งผมว่าโฮทาโร่ไม่ได้มีนิสัยหรืออะไรที่มาทางนี้กันเลยมันก็อาจจะดูขัดกันเกินไปหน่อยถ้าหากเป็นคนเดียวกันจริงๆมาทางฝั่งของสปาน่าที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันตอนนี้ก็เล่าอดีตออกมาเพิ่มเติมกันว่าเคียวกะได้เลี้ยงดูสปาน่าที่ไม่มีครอบครัวและฝึกฝนให้เขาเป็นนักแปรธาตุระดับ A บวกตรงนี้ก็จะมีการพูดถึงเหตุการณ์เมื่อสิบปีที่แล้วที่นักแปรธาตุจำนวนมากต้องกลายเป็นเครื่องสังเวยผมคิดว่าครอบครัวของสปาน่าก็อาจจะเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นและเคียวกะก็มาช่วยซึ่งเราก็จะเห็นว่าเธอมีแผลเป็นที่แขนข้างขวาด้วยถ้าเป็นแบบนี้ก็คงไม่น่าแปลกใจกันว่าทำไมสปาน่าถึงยืนกรานกันว่าจะทดแทนหนี้บุญคุณของเคียวกะให้ได้ส่วนเรื่องที่ให้สปาน่าติดตามรินเนะก็เพื่อพิสูจน์ว่าฟูกะพ่อของรินเนะไม่ใช่คนทรยศเพราะถ้าฟูกะยังไม่ตายยังไงเขาก็ต้องหาวิธีติดต่อกับรินเนะกันแน่ๆซึ่งผมก็คิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดก็น่าจะเชื่อมโยงกันนะครับกับการที่ฟูกะได้ขโมยเคมี่ออกจากเรนคินอะคาเดมี่ไปแต่ผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวจะใช่กรีออนกันหรือเปล่าหรือจะมีผู้ที่อยู่เหนือกว่านั้นกันไปอีกนอกจากนี้ก็ยังมีการพูดถึงการใช้ driver เส้นใหม่ที่ก็บอกกันว่าหากเป็นสปาน่าในตอนนี้ก็ยังคงใช้มันไม่ได้แน่ๆเขาก็เลยคิดว่าหรือว่าเขาจะต้องเปิดใจคุยกับเคมี่เหมือนโฮทาโร่กันล่ะแต่เคียวกะก็บอกว่าสปาน่าเองก็จะต้องมีวิธีของเขานะครับช่วงท้ายการ์ดของสปาน่าก็ถูกแย่งชิงไปก็แปลว่าเราคงจะไม่ได้เห็นวาวราชกันไปพักหนึ่งหรือเปล่าสำหรับฝั่งตัวร้ายที่เรียกว่าเดินเครื่องกันเต็มๆกับการทดลองครั้งใหม่ของกรีออนด้วยตุ๊กตามัมมี่ที่อโทรพอสเรียกพวกมันว่าเป็นเหมือนกับพี่ชายของพวกเธออันนี้ผมก็แปลกใจนิดหน่อยตอนแรกที่ได้ยินเรื่องของตุ๊กตาก็นึกว่าจะมาตัวใหญ่กว่านี้กันซะอีกของจริงมาแบบตัวเล็กๆแล้วก็ยังมีอีกหลายตัวกันเลยด้วยถ้าพูดสั้นๆก็คือศัตรูของพวกโฮทาโร่ต่อจากนี้ก็น่าจะเป็นพวกนี้กันแล้วล่ะซึ่งความน่าสนใจก็คือการที่อโทรพอสเรียกว่าเป็นพี่ชายก็อาจจะแปลว่าพวกสามพี่น้องแห่งความมืดเองก็น่าจะเป็นอะไรที่คล้ายๆกับตุ๊กตามัมมี่อยู่เหมือนกันซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าคงไม่พ้นเป็นโฮมุนครูซกันแน่ๆนะครับที่นี้ตุ๊กตามัมมี่ในเว็บ Official ก็เรียกกันว่าตุ๊กตาที่ชั่วร้ายซึ่งความชั่วร้ายก็เป็นหนึ่งในส่วนประกอบของเมากรรมเมากรรมที่เกิดขึ้นมาก็จะมีร่างกายเป็นสีทองต่างจากปกติที่จะเป็นสีเงินและมันก็คือศัตรูที่แข็งแกร่งที่แม้แต่ก็อตชาร์ดก็ยังเอาชนะไม่ได้ หลังจากที่พ่ายแพ้ไปในตอนนี้ แล้วมันก็ยังคงคืนชีพขึ้นมาได้นั้น ก็ไม่ใช่พลังของเคมี่ แต่เป็นเพราะโซ่ตรวนที่ผูกมัดเคมี่กับตุ๊กตาที่ชั่วร้ายนั้น มันแน่นหนามาก ก็ชาดจะต้องมีพลังที่มากขึ้น เพื่อทำลายโซ่ตรวนนี้ นอกจากสร้างเมากรรมที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแล้วกุริออนยังได้เข้ามาที่เรนคินอะคาเดมี่กันด้วย ซึ่งก็น่าแปลกใจว่าเขาเข้ามากันได้ง่ายๆเลย ส่วนนี้ทางเว็บ Official ก็อธิบายเพิ่มเติมกันว่าที่มาได้ง่ายๆ ก็เพราะว่ากุริออนได้รับอนุญาตให้เข้ามาที่เรนคินอะคาเดมี่ก่อนหน้าที่เขาจะมาพบกับอาจารย์มินาโตะกุริออนอาจจะได้ไปเจอกับผู้บริหารระดับสูงของสมาพันธ์การแปรธาตุและได้รับการอนุมัติบางอย่างมาอยู่ กลายเป็นว่าสมาพันธ์นักแปรธาตุก็ดูไม่น่าไว้ใจพอๆกับ Sword of Logos กันเลยนะครับ และเซอร์ไพรส์ในช่วงท้ายกับการที่อาจารย์มินาโตะปรากฏตัวต่อหน้าของโฮทาโร่กับเพื่อนๆ และแปลงร่างเป็น KAMEN RIDER RED ซึ่งเขาได้บอกกับทุกคนว่าเขาจะรวบรวมแหวนของทุกคนและ ride เคมี่การ์ดสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจแบบนี้ก็เกิดมาจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับผู้ตรวจการคุกิมิยะที่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อน สมาพันธ์นักแปรธาตุจึงพิจารณาว่าการมีตัวตนอยู่ของเคมี่นั้นเป็นอันตราย เช่น การที่เคมี่เลเวล number สิบ ออกอาละวาดและการที่นักแปรธาตุรุ่นพี่ได้กลายร่างเป็นเมากรรม พวกเขาเชื่อว่าความล่าช้าในการเก็บกู้เคมี่เกิดจากนักเรียนของอะคาเดมี่ที่มีความสามารถไม่เพียงพอ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการอ้างอิงเรื่องราวจากในหนังโรงกันอีกครั้งนะครับ คนที่ไม่ได้ดูก็อาจจะงงกันเล็กน้อย ซึ่งนักแปรธาตุที่จะมารับผิดชอบในการนำเคมี่กลับคืนมา แทนที่โฮทาโร่กับเพื่อนๆก็คือสามพี่น้องแห่งความมืดนั่นเอง การทรยศของอาจารย์มินาโตะก็มีคนตั้งข้อสังเกตกันเอาไว้อยู่ ซึ่งผมลองคิดๆดูก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็คืออาจารย์มินาโตะไม่ได้ตั้งใจจะทรยศพวกนักเรียน แต่มันเป็นเหตุจำเป็น เขาได้หยุดโครโทไม่ให้เข้ามาจู่โจม และใช้ Dread Driver ที่มีความเสี่ยงต่อตัวเอง เลปริเคมีการที่ใช้ก็มีเป้าหมายเพื่อปลดการแปลงร่างของสปานาเท่านั้น อาจารย์มินาโตะเองก็ต่อสู้โดยที่ไม่ได้สังเวยเลปริเคมีกันด้วย จริงๆ แล้วก่อนหน้าฉากแปลงร่าง อาจารย์มินาโตะก็มีมาคุยกับสปาน่ากันอยู่ ก็คงจะวางแผนกันตอนนั้นละมั้ง ตอนที่แล้วเอง อาจารย์มินาโตะก็มีท่าทีที่แปลกไป ยังไงก็น่าจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่กันอย่างแน่นอน ในตอนต่อไปโฮทาโร่และเพื่อนๆ ที่ได้สูญเสียมินาโตะที่เป็นคนสำคัญ และเรนคินอะคาเดมี่ไป โฮทาโร่ได้สูญเสียเส้นทางของตัวเอง เรนเกะได้ล้มเลิกความตั้งใจ ในการเป็นนักแปรธาตุและซาบิมารุก็ไม่สามารถทำอะไรได้ในขณะที่แต่ละคนต่างตกอยู่ในสภาวะสับสนมูลเมากรรมได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งต่อหน้าของโฮทาโร่และรินเนะเพื่อเยาะเย้ยรินเนะมันได้พาเธอเข้าไปในเงามืดโฮทาโร่ควรจะทำอย่างไรเพื่อเอาชนะมูลเมากรรมและแข็งแกร่งขึ้นในขณะที่เขากำลังเป็นกังวล GOTCHARD เดเบรกก็ได้พูดว่าฉันจะพานายไปสู่อดีตโฮทาโร่มีอะไรในอดีตของเขาและเขาควรจะทำอะไรที่นั่นในตอนมุ่งหน้าไปเส้นทางวิวัฒนาการแห่งเปลวเพลิงไฮไลท์ในตอนหน้าก็จะเป็นการที่โฮทาโร่ได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตที่เราก็น่าจะได้เห็นการต่อสู้กันของฟูกะกับกรีออนจากภาพตัวอย่างโฮทาโร่ยุคปัจจุบันก็น่าจะได้พบกับตัวเองตอนที่เป็นเด็กกันด้วยก็มารอดูกันว่าปริศนาต่างๆจะเริ่มทยอยเฉลยกันในตอนหน้ากันไหมนะครับนอกจากนี้ก็ยังจะมีการเปิดตัวร่างฟอร์มใหม่ที่ไอเทมก็วางขายกันมาสักพักแล้วกับ Kamen Rider Fire GOTCHARD จากคำบรรยายในนิตยสารก็บอกกันว่าร่างนี้จะเน้นไปที่ความรวดเร็วก็มารอดูกันว่าร่างนี้จะออกมาเท่ๆกันเลยไหมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GOTCHARD ในตอนที่สิบเจ็ดนี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง GOTCHARD เดเบรกจะใช่โฮทาโร่จากอนาคตไหมแล้วอาจารย์มินาโตะทรยศพวกโฮทาโร่จริงๆหรือมีแผนอะไรกันอยู่ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ